ไปที่แล้วอะไรไปที่แล้ว
ไปเซเว่นยังไงคะไปตรงไหนอะเดินเร็ว
อันนี้เล่นแดงไม่เป็น
เดินมาทางนี้เร็วมาเดินตาม
เล่นแดงไม่ไหวแล้ว
ฮะ เดินทำไมปัดเป๋อะไรอย่างนั้นล่ะลูก เดินมาเดินมาเดินมา เดินได้เดินมาเร็วเดินมาได้อ่ะป้ารออยู่นี่แล้วมาคนเก่งมาเดินมาไปเซเว่นมาเนี่ยจะไปเปล่า อ่ะ ร้องทำไม ไหนเซเว่นอยู่ไหน ไปถูกไหม แล้วเมื่อกี้ร้องทำไมอ่ะ เมื่อกี้หนูร้องทำไมอ่ะ หนูกลัวเหรอ หนูกลัวใช่ไหม โอเคไปเดินไปเซเว่นนะคะโอเค อ่ะ เอาป้าปิดก่อน ป้าหยิบตังค์ก่อน โอเคนะป้าหยิบตังค์ก่อน ป้าเดิน